ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก ของผมที่จะทำลงเพจนะครับ เพราะว่า ก็ตัดสินใจนานอยู่พอสมควรว่าจะทำ ยังไง ตั้งกล้อง อยากทำนะครับ อยากทำเพจแบบ ให้ ไม่รู้ว่าจะให้ความรู้ได้ไหมนะครับ แต่ว่าก็ อยากทำให้ลงเพื่อให้คนที่ เพิ่งจะมีลูกหรือว่าเตรียมตัวการมีลูกได้เห็นนะครับ ว่าการมีลูก ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ มีลูกคนแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตื่นเช้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนมผงโปรตีนนะครับ จะชงไว้ให้แม่เขานะครับ ตอนเช้า นี่นะครับ เป็นนมผงจะชงไว้เช้าเย็นนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ นมแพะ อันนี้จะเป็นนมแพะ นี่ มันอ่านไม่ออก มันเป็นกล้องหน้านะครับ นมแพะ BG เป็นยี่ห้อนี้ ชงไว้ให้คุณแม่กิน ตอนเช้านะครับ ก็ ถือว่าแทนการประหยัดนมกล่องที่แบบต้องซื้อทุกวัน แต่ก็ต้องกินเสริมนะครับ ต้องกินเสริม ต้องกินนมที่มีแคลเซียมเสริมเหมือนกัน ของพ่อผมรู้สึกว่าให้คุณแม่กิน ตัวนี้แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ ยังต้องมีแคลเซียมที่ลูกต้องดูดไปใช้อีกนะครับ แต่ว่า แล้วก็มีอันนี้ครับ ทำครั้งแรก คุณแม่บอกอยากกินไข่ตุ๋นนะครับ ว้าว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การทำไข่ตุ๋นครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยลองทำดูนะครับ ก่อนทำงาน นี่นะครับ ตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ ในการทำ กับข้าวไว้ให้คุณแม่นะ ถ้าวันไหนตื่นสายก็ซื้อนะครับ <laughs> โอเค ก็จะเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ กินได้แล้ว
ตื่นแล้ว
เขาทำไข่ตุ๋นไว้ให้
เหรอ
อืม เสร็จแล้ว
เย้ อยากกินไข่ตุ๋น Good morning ใครเขาถ่ายตอนเช้ากันแล้ว
ไปกินข้าว
กินเลยเหรอ
กินอะไรไหมล่ะ
อาบน้ำก่อนไหม
แล้วแต่
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ